สวัสดีครับมาพบกับรายการอีหยังวะ EP 6 แล้วนะครับผม รายการอีหยังวะเป็นรายการที่เอาเรื่องราวข่าวสั้นๆ ยาวๆ ทั่วทุกมุมโลกมาเล่ามาชม แล้วมาดูว่าอีหยังวะเป็นอย่างไร แล้วมา reaction กันนะครับ ใครชื่นชอบรายการนี้ฝากกดติดตามช่องฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์คลิปนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ มีข้อเสนอแนะกดคอมเมนต์ใต้คลิปหรือแท็กคนที่คุณรักมาดูคลิปนี้ได้ และอย่าลืมครับแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่คุณรักดูกันได้นะครับ และใครที่สนใจหรือมีข้อแนะนำก็ทัก inbox มาหรือคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อให้มีรายการหรือพัฒนากันต่อไปนะครับ ไปครับไปดูกันดีกว่าครับ ไปมาครับมาเรื่องราวแรกกันดีกว่านะครับด่าไฟฉุกเฉินแสบตาครับ กู้ภัยเปิดไฟฉุกเฉิน เจอคนด่าปิดไฟหน่อยแสบตา ท้าตีท้าต่อยทั้งที่กำลังช่วยคนเจ็บอยู่นะครับโอ้สุดยอดจริงนะครับ สงสารพี่ๆกู้ภัยมากนะครับผมเข้าไปช่วยคนเจ็บครับ เปิดสัญญาณไฟป้องกันเหตุอันตราย เจอคนขับรถเข้ามาต่อว่าปิดไฟทีนะครับ บอกว่าตัวเองมองไม่เห็นทาง แล้วยังท้าตีท้าต่อยทั้งที่เขากำลังทำงานช่วยชีวิตคนอื่นอยู่นะครับ ถ้าเขาไม่มีเหตุจำเป็นเขาคงไม่มาเปิดไฟริมถนนหรอกครับผม ไปดูเนื้อข่าวกันดีกว่าครับเป็นยังไง กู้ภัยเปิดไฟฉุกเฉิน เจอคนด่า ปิดไฟหน่อยแสบตา ทั้งที่กำลังช่วยชีวิตคนเจ็บอยู่ วอนเข้าใจไม่มีเหตุจำเป็นคงไม่มาเปิดไฟริมถนนเล่นๆนะครับ วันที่ 8 ตุลาคม 2566 ครับ เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 6 นะครับ แชร์คลิปเหตุการณ์จากอาสาสมัครจักรยานยนต์ฉุกเฉินทางการแพทย์ครับ โดยเล่าเหตุการณ์ที่ถูกคนต่อว่าเรื่องเปิดไฟวับวาบสัญญาณฉุกเฉิน โดยระบุข้อความว่า เมื่อวันที่ 7 เดือน 10 2566 นะครับ เมื่อเวลา 21:10 น.ที่ผ่านมาครับ อาสาสมัครหน่วย Motor Lunch TH นะครับ หรือจักรยานยนต์ฉุกเฉินทางการแพทย์นะครับ ทีมผมได้ไปสนับสนุนกู้ชีพวชิระพยาบาลทำ CPR ผู้ป่วยบริเวณริมถนนสามเสน เนื่องจากผู้ป่วยอยู่ติดถนน จึงทำการจอดรถและเปิดไฟสัญญาณ เพื่อป้องกันเหตุซ้ำซ้อนแก่ประชาชนที่สัญจรผ่านมานะครับ ในต่อมาได้มีประชาชนคนหนึ่งครับ ได้ขี่มอเตอร์ไซค์พร้อมลูกน้อย มาต่อว่าทีมผมว่าให้ปิดไฟให้หน่อย แสบตา และได้ขี่รถมาหาเรื่องท้าตีท้าต่อยกับทีมของพวกผม ทั้งที่มีรถอาสาและรถโรงพยาบาล ก็จอดอยู่หน้าบ้านผู้ป่วยหลายคัน ฝากตีแผ่สักนิดนึงนะครับ ถ้าไม่มีเหตุจำเป็น พวกผมคงไม่มาเปิดไฟอยู่ริมถนนเล่นๆ เพื่อให้แสบตาคนอื่นหรอก ถ้าหากไม่เป็นญาติของเขาบ้าง คงไม่มีวันเข้าใจ อยากให้เปิดใจและเข้าใจพวกผมนิดนึง ว่าพวกผมตั้งใจเข้ามาช่วยเหลือชีวิตคน โดยไม่หวังผลตอบแทนจริง ๆ ครับ <laughs> ยังไงดีครับ เรื่องนี้ อีอย่างว่าจริง ไอการที่มาถามให้ปิดไฟหน่อยไม่เท่าไหร่ครับ แต่การที่บอกมาท้าตีท้าต่อยผมว่าเกินไป ถ้าเป็นพวกคุณหรือเป็นญาติคุณคงเข้าใจเรื่องพวกนี้ดีนะครับฉะนั้นก็อารมณ์อร่วยนิดนึงครับไม่มีใครมาอยากเปิดไฟแบบนี้เล่นเพราะว่าเป็นไฟฉุกเฉินก็คือฉุกเฉินจริงๆเพื่อป้องกันการก่อเหตุหรือเกิดเหตุซ้ำซ้อนนะครับเข้าใจครับทีมงานสู้ๆครับไปได้ผลชะงัดนะครับคลิปแก้เผ็ดข้างห้องดึกๆดื่นๆร้องระเสาแทบขาดใจเคาะ2ทีเสียงเงียบกริบลดเสียงก่อนกดดูนะครับ ที่ญี่ปุ่นครับคุณผู้หญิงไปพักที่โรงแรมครับหวังเพื่อจะได้นอนหลับสบายปรากฏว่าห้องข้างๆมีเสียงที่ดูเร่าร้อนกันมากดังออกมาจากห้องรบกวนคนอื่นเธอจึงรวบรวมความกล้า ออกไปเคาะห้อง ถึง2ครั้งนะครับจนที่สุดเสียงเงียบลงนะครับไปอ่านเนื้อข่าวกันดีกว่านะครับโหดูเดือดจริงเอาสุดทนครับจ่ายเงินนอนโรงแรมครับแต่สุดท้ายแทบไม่ได้นอนเสียงกรีดร้องจากห้องข้างๆดังมากแบบตะโกนสุดท้ายต้องลุกไปเคาะเงียบทันทีอัดคลิปมาให้ชาวเน็ตดูแล้วขำมากครับสาวญี่ปุ่นเดินทางไปโตเกียวเพื่อทำธุระนะครับ เธอเปิดห้องที่โรงแรมเอาไว้เพื่อพักผ่อนอย่างไรก็ดีครับเมื่อถึงเวลาที่เธอเตรียมจะเข้านอนครับเธอกลับได้ยินเสียงอันเร่าร้อนแบบดังตะโกนแบบจากห้องข้างๆอย่างชัดเจนครับ ทำเอาเธอนอนไม่หลับจากตอนแรกแค่ขำๆแต่นานไปก็เริ่มกลายเป็นเคืองครับ <laughs> เร่าร้อนจริงครับเมื่อชายหญิงคู่นั้นยังไม่มีท่าทีจะหยุดทำกิจกรรมหรือเบาเสียงร้องของพวกเขาลงสุดท้ายเธอจึงตัดสินใจบันทึกคลิปวิดีโอรวบรวมความกล้าออกไปเคาะประตูห้องข้างๆ2ครั้งอย่างเต็มแรงด้วยความโกรธและเธอรีบกลับเข้ามาซ่อนตัวในห้องทันทีแน่นอนหลังจากการเคาะดังๆไป2ที เสียงดังเร่าร้อนแรงๆนั้นก็เงียบไปวินาทีนั้นเช่นเดียวกันครับ หญิงสาวยังได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ลงโซเชียลมีเดียเล่าด้วยว่าจากคลิปเสียงของผู้หญิงนั้นดูทุ้มลึกและเซ็กซี่ซึ่งอาจจะมีคนคิดว่ามันมาจากภาพยนตร์ลามกแต่จริงๆแล้วมันเป็นเสียงหอบหืดเหมือนสัตว์ที่เกิดจากผู้เข้าห้องพักข้างๆวันนั้นเธอตื่นแต่เช้ามากมาเพื่อทำงานสำคัญดังนั้นต้องขออภัยในทำให้กิจกรรมชะงักแต่เธอต้องยุติเรื่องนี้นะครับ และวิดีโอมีความยาว 30 วินาทีที่เธอถ่ายเอาไว้ก็กลายเป็นกระแสไวรัลบนโซเชียลมีเดีย X ชื่อเดิม Twitter ครับล่าสุดมีผู้รับชมมากกว่า 4.8 ล้านครั้งแล้วนะครับ ชาวเน็ตที่ได้รับชมก็ต่างอดไม่ได้ที่จะหัวเราะและแซวว่าเสียงร้องในคลิปนั้นน่าประทับใจอย่างมากครับ ก็คอมเมนต์แรกครับอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาดังๆครับคลิปที่2พอฉันเปิดเสียงดูคลิปแมวทุกตัวในห้องฉันก็เข้ามาดูด้วยครับคอมเมนต์ที่3ครับถ้าเป็นฉันจะเพิ่มระดับเสียงให้สูงที่สุดและเปิดดูหนังโป๊ครับ คอมเมนต์ที่4ครับห้องเก็บเสียงแย่มากครับ คอมเมนต์ที่5ครับไม่เป็นอุปสรรคต่อการแก้ปัญหาอัตราการเกิดที่ลดลง <laughs> เออวะตลกจริงว่ะ <laughs> เฉยเลยอ่ะ ไปครับมาครับมาเรื่องถัดมานะครับผัวเมาแอซิ่งจักรยานยนต์ล้มเจ็บสาหัสเจ้าตูบนั่งเฝ้าไม่มีใครให้เข้าใกล้รถ ผัวเมียขี้เหล้าครับเมาแล้วขับล้มจนได้รับบาดเจ็บสาหัสหมาแดงที่เคยนั่งมาด้วยเฝ้าเจ้านายไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้โชคดีมีนักศึกษาปฐมพยาบาลให้อย่าเมาแล้วขับอีกเลยนะครับลำบากหมาจริงๆ ไปดูเนื้อข่าวกันดีกว่านะครับโอ้โหน้องน่ารักจริงที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับวันที่8กันยายน2566ครับเวลา 17:30 น.ครับเกิดอุบัติเหตุ2ผัวเมียขี่จักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาครับโดยอุ้มสุนัขมาด้วยครับมาตามถนนสายทับทันครับตลกดูนะครับบริเวณเยื้องกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกลางดงครับหมู่ที่4ตำบลหนองกลางดงอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับ จากกล้องวงจรปิดที่จับภาพไว้มีการขับขี่จักรยานยนต์คล้ายๆสายไปสายมามาแต่ไกลครับและรถจักรยานยนต์มาถึงจุดเกิดเหตุสะบัดและล้มอย่างรุนแรงครับทราบชื่อผู้ขับขี่ครับนายสำรวยทวีกิจนะครับอายุ52ปีและนางสายชน สุขพิรมนะครับอายุ50ปีซึ่งเป็นผัวเมียกันและบ้านของทั้งคู่อยู่ในละแวกเดียวกับที่เกิดเหตุครับโดยนายสำรวยบาดเจ็บที่โหนกแก้มและแขนครับยังอยู่ในการเมาเหล้าขาวส่วนนางสายชนที่สลบแน่นิ่งไปศีรษะฟาดกับพื้นไม่รู้สึกตัวส่วนสุนัข ที่อุ้มขึ้นรถมาด้วยกัน ถูกนาง สายชนล้มทับไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆนะครับ ขออภัยในอ่านติดขัดนะที่เกิดเหตุอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกลางดงนักศึกษาพยาบาลวิทยาลัยพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ครับจังหวัดนครสวรรค์ที่เพิ่งมาฝึกงานได้เข้าปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่หน่วยกู้ชีพฉุกเฉินโรงพยาบาลทับทันจะเข้ามารับตัวทั้งคู่ไปรักษาพยาบาลต่องานนี้นักศึกษาพยาบาลดังกล่าวได้รับการชื่นชมจากชาวบ้านที่ให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นและมีจิตวิญญาณของการเป็นพยาบาลอีกด้วยครับและนักศึกษาพยาบาลดังกล่าวยังถือโอกาสเก็บเคสสำหรับการฝึกงานไปในตัวอีกด้วยนะครับโอ้สุดยอดครับ และจากการตรวจสภาพรถคันเกิดเหตุเป็นรถยี่ห้อ Honda รุ่นเวฟ100 สภาพไม่ได้รับความเสียหายจากเดิมเนื่องจากสภาพรถอยู่ในสภาพไม่พร้อมใช้และจากการสอบถามชาวบ้านที่เป็นเพื่อนบ้าน อยู่แถวที่เกิดเหตุบอกว่าสองผัวเมียคู่นี้ดื่มเหล้าขาวเป็นประจำและอยู่ในสภาพเมาแอทุกวันและยังบอกอีกว่าทั้งคู่มีลักษณะเมาแล้วขี่รถ ไปมาสักวันไม่ขี่จักรยานยนต์ล้มเองหรือต้องถูกชนก็เป็นอย่างที่พูดไว้ในวันนี้นะครับ ไม่เอาสิครับขณะเดียวกันยังมีสีสันของเจ้าสุนัขสองผัวเมียที่อุ้มติดรถมาด้วย ถูกทิ้งไว้ไม่ได้ไปกับเจ้าของรวมทั้งจักรยานยนต์ที่เอาไว้ข้างๆทางนั่นแหละครับแต่ด้วยความซื่อสัตย์ของสุนัขที่มีต่อเจ้าของได้แต่เฝ้ารอคอยเจ้าของกลับมาโดยสุนัขดังกล่าวเฝ้าจักรยานยนต์คันเกิดเหตุอยู่ตลอดเวลาไม่ยอมห่างใครเข้าใกล้ก็จะเห่าอีกไล่อีกด้วยนะครับสุดยอดสุนัข ตบมือให้เลย สีสันจริงๆครับ <laughs> ไม่รู้จะตกใจเรื่องไหนก่อนดี เรื่องหมาเฝ้าสุนัขหรือเมาแอและขี่ไปทั่วเนี่ยกูงงมากเลย ไป เป็นไงบ้างครับกับ EP นี้ครับ ชื่นชอบฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เผื่อลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็น หรือว่าจะเป็นลงคลิปสั้น คลิปยาวจะได้ดูกันยาวๆกันนะครับ ก็ถ้ามีอะไรเสนอแนะฝากคอมเมนต์ใต้คลิป หรืออะไรแนะนำก็คอมเมนต์ได้นะครับ แท็กคนที่คุณรักใต้คลิปได้นะครับใต้คอมเมนต์นะฮะแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปยังให้คนที่คุณรักได้ดูนะครับ ชื่นชอบยังไงก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางเลยแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังดูอยู่ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ยังไม่ไปไหนและยังห่วงใยกันนะครับ ก็สุขภาพสำคัญนะครับ ในช่วงนี้ก็จะเป็นว่าจะเป็นเรื่องสงครามบ้างหรือหลายๆอย่าง เรื่องอุทกภัยหรือเรื่องภัยต่างๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจากผมนะครับ ไปแยกย้ายกัน เจอกัน EP หน้าถ้ามีดูแลสุขภาพแล้วเจอกัน EP หน้า ไปครับ